เราจะมาเริ่มทำกลีบกันก่อนนะคะอันดับแรกเตรียมดอกพุดดอกพุดต้องเป็นก้านยาวๆแบบนี้ค่ะดอกพุดก้านยาวๆแบบนี้นะคะ อันนี้เตรียมใบโกศลมาค่ะใบโกศลนี่จะเป็นสีเหลืองแบบนี้ เตรียมใบกระบือนะคะใบกระบือมาค่ะ ใบโกศลนะคะ ใบโกศลเราจะตัดตรงตรงโคนตรงโคนด้านด้านโคนนี้ออกนิดนึงนะคะส่วนใบกระบือนะคะใบกระบือเราก็ตัดตัดนะคะ ตัดส่วนโคนใบออกนิดนึงเช่นกันค่ะ เตรียมไว้นะคะ หลังจากนั้นใบโกศลนะคะคว่ำค่ะเอาด้านที่เป็นสันนี้ขึ้น เตรียมดอกพุดมา เอาดอกพุดมาหนึ่งบาหนึ่งหนึ่งดอกนะคะเตรียมดอกพุดมาแบบนี้เสร็จแล้วพับค่ะ พับไขว้ พับไขว้มาแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวจะให้เห็นชัดๆพับไขว้นะคะเสร็จแล้วด้านนี้ พับปลายเฉียงแบบนี้ค่ะพับปลายเฉียงแบบนี้เล็กน้อยแล้วก็ถึงจะพับไขว้มาแบบนี้ ให้เกยกันลักษณะแบบนี้ นะคะพอได้อย่างนี้เสร็จแล้วอ่าวางไว้ก่อนค่ะ เตรียมใบ นะคะ ใบกระบือเหมือนเดิมค่ะเอาดอกพุดมา ดอกพุดมาวาง พับเหมือนกันเลยนะคะดอกพุดมาวางอันนี้พับเฉียงมาแบบนี้ค่ะ พับเฉียงส่วนปลายนี้พับเฉียงอย่างนี้เล็กน้อยเสร็จแล้วก็พับเฉียงไขว้มาค่ะ ไขว้มาลักษณะนี้ก็จะเป็นกลีบลักษณะแบบนี้ค่ะเหมือนกันเลยพับไพ่ไปทางเดียวกัน เสร็จแล้วก็เอามาวางทาบ วางทาบแบบนี้เสร็จแล้ว ตัดส่วนเกินที่เราไม่ใช้ออก พอตัดส่วนเกินที่เราไม่ใช้ออกเราก็แม็กเอาไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นกลีบชั้นที่หนึ่งนะคะทำแบบนี้ค่ะ พอเราเตรียมกลีบเสร็จแล้วนำมาประกอบที่กระทงได้เลยค่ะ ค่อยๆวางจัดเรียงให้มันเป็นมุมสวยๆนะคะระดับมุมเท่าๆกัน ถ้าเรียงมุมไม่เท่ากันนะคะกระทงก็ออกมาเบี้ยว อันนี้คือจุดสำคัญเลยนะคะ อันนี้เกือบจะเสร็จแล้วนะคะ เวลาเราทำเราก็จะอ่าค่อยๆทำให้ท่านดูนะคะเพื่อที่จะประหยัดเวลา อ่า อันนี้ชั้นกลีบสุดท้ายของชั้นที่หนึ่งนะคะ ติดแล้วค่ะ ลักษณะกลีบกระทงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ชั้นที่สอง เตรียมใบตองมาค่ะ ใบตองนี่กว้างสองนิ้วครึ่ง ยาวห้านิ้วนะคะ ใบตอง เสร็จแล้วเตรียมใบพลูด่างมาค่ะ ใบพลูด่างที่สีอ่อนๆแบบนี้นะคะ ใบพลูด่างเราจะเลาะแกนกลางออกค่ะ แกนกลางไม่ใช้ อ่า เอาแกนกลางออกนะคะ หลังจากเอาแกนกลางออกเสร็จแล้วพลูด่าง ใบหนึ่งเราจะตัดครึ่ง ตัดครึ่งใบค่ะ ตัดความตัดความยาวออกครึ่งหนึ่ง อ่า นะคะ นี่เราจะได้พลูด่างลักษณะแบบนี้ค่ะ ต่อไปก็เตรียมดอกพุดมาเหมือนเดิม ดอกพุดที่ก้านยาวๆนะคะ เอาใบตองมาม้วน นะคะ ม้วนค่ะ ม้วนเล็กๆนะคะ ม้วนทับดอกพุด ม้วนให้เป็น กรวยแหลมๆลักษณะแบบนี้เล็กๆค่ะ พอม้วนพอม้วนได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วพลูด่างที่เราตัดเอาไว้นะคะ เอาด้าน เอาด้านที่เขียวด้านที่เขียวอ่อนนี้ขึ้น เอาด้านที่สวยๆนี้ลงนะคะ คว่ำแบบนี้ อ่า คว่ำแบบนี้ค่ะ แต่แล้วพับ พับพลูด่างครึ่งหนึ่ง แล้วก็พับมา อ่า พับพลูด่างแบบนี้ แล้วก็พับมานะคะ เหมือนพับใบสีค่ะ พับก่อน แล้วก็พับมา อ่า อันนี้นะคะ พับก่อน แล้วก็พับกลับมา ชั้นที่สามทำเหมือนเดิมค่ะ ลดหลั่นลงมานิดนึงนะคะ ลดหลั่นลงมาประมาณแค่นี้ค่ะ ลดหลั่นนิดนึง พับค่ะ แล้วก็พับลงมา นี่ก็พับ แล้วก็พับลงมา ก็จะเห็นเป็นสามชั้นนะคะ หนึ่ง สอง สาม ต่อไปชั้นที่สี่ค่ะ เหมือนเดิม ลดหลั่นลงมานิดนึงนะคะ พับ พับแบบนี้เสร็จแล้ว พับกลีบย้อนกลับแบบนี้ค่ะ พับกลีบย้อนกลับ อันนี้ก็พับนิดนึง แล้วก็พับกลีบย้อนกลับแบบนี้นะคะ เรียกว่าพับกลีบกระทุ้งนะคะ พับกลีบกระทุ้งกลับมาลักษณะแบบนี้ มันก็จะโด่งๆนะคะ ให้เห็นชัดๆนะคะ จะโด่งๆแบบนี้ แต่แล้วเราก็ตัดส่วนใบตองส่วนเกินที่เราไม่ใช้ตัดออกค่ะ เสร็จแล้วเอาแม็กเย็บไว้นะคะ อ่า อันนี้เราก็จะได้กลีบชั้นที่สองที่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ สามชั้นแรกพับเรียบๆ ส่วนชั้นที่สี่จะพับกลีบกระพุ้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่คือกลีบของชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองค่ะ พอเราทำชั้นที่สองเสร็จแล้วชั้นที่สองมาวางสับวางค่ะ เวลาวางสับวางให้ลดหลั่นลงมานิดนึงนะคะ ประมาณอ่าประมาณสองเซนนะคะ ลดหลั่นลงมาค่ะ เสร็จแล้วเราก็เอามาจัดวางแบบนี้เลย กระทงนะคะเป็นงานประดิษฐ์ประดอยนะคะ เพราะนั้นเวลาทำแต่ละขั้นตอนมันก็ค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะคะ แล้วก็ต้องใช้เวลานิดนึงเพื่อเพื่อเพื่อความสวยงามนะคะ อันนี้มันเป็นงานศิลปะอีกแบบหนึ่งค่ะ กระทง อ่าตอนนี้ชั้นที่สองของเราก็เสร็จแล้วค่ะ เรามีดอกไม้นะคะ เบญจมาศสีเหลือง เราก็เบญจมาศสีเหลืองมาตกแต่งค่ะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ ใครมีดอกไม้สีอะไรก็เอามาใส่ บางคนก็มีดอกดาวเรือง ก็ใช้ดอกดาวเรืองก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ว่าใครจะมีดอกไม้ชนิดไหนนะคะ เอามาประดับตกแต่งเลยค่ะ อันนี้ดอกไม้เราเสร็จแล้ว อันนี้เราตกแต่งแบบที่หนึ่ง ถ้าแบบที่หนึ่งยังไม่สวยยังไม่ถูกใจนะคะ เราก็หาดอกไม้สีอื่นมาประดับตกแต่งให้มาดูเด่นขึ้นมาอีกทีหนึ่งก็ได้ เดี๋ยวเราจะเอาดอกเฟื่องฟ้ามาแต่งให้ดูนะคะ เรานำดอกเฟื่องฟ้ามานะคะ ดอกเฟื่องฟ้า พอดำนำมาเสร็จแล้วเราจะตัดค่ะ ตัดเป็นช่อเล็กๆนะคะ ตัดเป็นช่อเล็กๆแบบนี้ อ่า ช่อเล็กๆแบบนี้ค่ะ เป็นชิ้นเล็กๆเล็กๆแบบนี้นะคะเราก็นำดอกเฟื่องฟ้ามาใส่ ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ ใส่ลงไปตรงนี้นะคะ ให้เห็นชัดๆนะคะ ใส่ลงไปด้านข้างนี้ค่ะ ค่อยๆจับใส่ลงไปนะคะ
ตอนนี้กระทงของเราก็เสร็จทั้งสองแบบแล้วนะคะ ท่านก็เลือกแบบตามใจชอบเลยค่ะ อันนี้เป็นการตกแต่งแบบที่หนึ่งนะคะ ลักษณะก็จะสวยๆแบบนี้ ลักษณะแบบที่หนึ่ง พอตกแต่งแบบที่หนึ่ง ถ้าคิดว่ายังสวยไม่ถูกใจนะคะ เราก็มาตกแต่งอย่างแบบที่สอง อันนี้จะเป็นแบบที่สองนะคะ ท่านชอบแบบไหนก็ทำตามได้เลยค่ะ รับรองกระทงของเราทั้งสองแบบนี้สวยงาม ไม่แพ้กันเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์ส่งต่อด้วยค่ะ